ผมจากชัยอยากอยากกระรามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมซ้อมกี่วันซ้อม
ตอบยันหนาครับ
อืมซ้อมอยู่ที่สสารคาม
ครับ สารคามครับ
ใครเป็นคู่ซ้อมให้เราคู่ปั้ม มีใครบ้าง
ปรับ
กับเพื่อ
ปิดปิดตัว
อืมก็คือเพื่อพี่ๆอ่า
ปิดจิรัตครับ
ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่อายุ
ครับ มันที่จับ
สูงเท่าไหร่ สูง
รูปรอยเจ็ดเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
น้ำหนักก็หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรของเรามวยสไตล์
ว่าว่าตายเจ๊เขา
อ่า
ต่อยมันนะครับที่สองครับ
วันนี้มาเจอชายโทน เคยต่อยกันไหมเคย
จาก จะได้ตัวครับ
ยังไม่เคยเลยเนาะ
ครับ
แล้วรู้เปล่าชายโทนมวยสไตล์อะไร
ตัวกูตาย
อืม แล้ววันนี้ต่อยกับเขาเนี่ย วันนี้คิดว่าชนะไหม
ร้อยสิบสาม
อ่าเมื่อกี้เกินหรือขาดสอบหนักยัง
ครับ นี่ราที่สิบสามครับ
มายี่สามเท่าไหร่
ครับ
ประมาณ
วันที่สอง
อืม ก็มาวิ่งเนาะ
ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแอบที่ครับกำลังใจครับ แน่นอนครับมั่นใจครับมั่นใจครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่าชนะ
สู้ใจครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับ
ชายโทน ว.อุรชาครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.อุรชาครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีเพชรศิลาพี่เหนือศิลาครับ
ก็คือเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับผม วันนี้เต็มสิบเจ็ดครับ
เราวันนี้วันเกิดเหรอ
ครับผม
อ๋อ happy birthday น้องด้วยนะอืม
ครับผม
ตอนนี้เราอายุยี่เท่าไหร่ยี่สิบ
สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมอืมสูงเท่าไหร่
ครับผม สิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบนิดๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าเก้าขึ้นครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้า
ชัชชัยครับ
ชัดชัชชัยนะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ยังไม่เคยกันเลยอันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็มีลูกหนักครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
อ่าต่อยตามสไตล์เราไปก่อน แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีทีเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่
อตกป่ะหรือ
ครับผม
อ่าใช่ไหมวันนั้นต่อยกับ
เข็มเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกไปเลย วันนั้นต่อยอยู่ weight เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ก็คือ weight วันนี้เลย เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินจุดหกครับ
อยู่จุดหกเองก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายเท่าไหร่นึงร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม สักแปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ อันนี้เรามาแทนไหม
ไม่ครับ
หรือมวยในรายการเลย
ในรายการ
อ๋อในรายการเลยก็วันนี้มาพร้อมเต็มที่พร้อมชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
เกือบเกือบเจ็ดสิบครับ
เราคนจังหวัด
บนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำให้เต็มที่ครับ
วัน อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม